กลับมาอีกครั้งหลังจากห่างหายไปนาน เกี่ยวกับอาหารสุดแสนพิสดารริมทาง ที่ใครซื้อมากินนะครับต้องอ้าปากค้างแน่นอน มันเต็มไปด้วยความน่าทึ่งตั้งแต่วิธีการปรุง รวมไปถึงวัตถุดิบหลักที่เราอาจไม่คุ้นตามาก่อน แม่บังออนเอ้ยกล้ากินกันได้ยังไง แค่ผมเห็นในกระท้องไส้ปั่นป่วนแล้ว จุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ รวมไปถึงรสชาติที่ไม่เหมือนใคร มันก็ได้แตกต่างกันไป ในแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่ ซึ่งแน่นอนนะครับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ จะเป็นอาหารสุดแปลกริมทาง ที่บางคนไม่รู้เรื่องแอบเผลอซื้อไปกิน บางคนนี่ถึงดิ้นรีบเข้าห้องน้ำไปเลยอ่ะ เอาละครับจะมีอาหารชาติไหนประเทศใดกันบ้าง และจะมีประเทศไทยด้วยหรือเปล่า อย่าเพิ่งพากันหาวเด้อขอแค่ตามไลค์ให้ทีผมก็ดีใจ เอาละครับเพื่อไม่เสียเวลาถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย let's go น้ำตาลอ้อยอันหอมหวานในอินเดีย แต่พอเห็นกระบวนการทำอาจได้เพลียแน่นอน เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นโบราณมานานนู้น หลังจากคั้นน้ำอ้อยมาเสร็จสับเรียบร้อย เอาไปตากแห้งเสร็จก็กลับมาลงหม้อต้ม ซึ่งดูขนาดหม้อต้มของเขานะครับ ใหญ่กว่ากระทะทองแดงเสียอีก เรียกได้ว่ากระบวนการทำแบบเรียบง่ายเรียบง่าย เศษอะไรจะปลิวลงไปก็ได้หมดอ่ะ สังเกตเท้าคนดึงเดี่ยวโหยยันไม่สนใจใคร พอคนไปคนมาได้ที่ ทีนี้ก็รอให้มันแห้งแข็งเป็นตัว ก่อนจะขูดปั้นให้ปูดเป็นวงกลม โอ้โหอย่างกับขนมไข่เต่า แน่นอนว่ามีหลายแม่พิมพ์หลายรูปแบบ ต้องการแบบไหนก็เทใส่ลงบล็อก ก่อนจะเคาะให้มันออกมา อาจต้องใช้แรงหน่อยค้อนปอนอันเบลอเฮ้ยยืนไปเหยียบบนนี้แหละถนัดดี แน่นอนนะครับว่ามีสยองกว่านี้อีกเยอะ อันนี้เป็นแค่เหตุการณ์บางส่วนเท่านั้นเอง ไม่อยากเชื่อนะครับว่าเนี่ยมันคือของกิน แต่ว่าแน่นอนเป็นการผลิตแบบเรียบง่ายสไตล์อินเดีย หลายคนพอเห็นอาจจะเพลียแต่ว่าเขาก็กินกันเด้อ ขี้พุงขี้ผงมดมดก็ไปตายนั้นแหละ หนอนแมลงวันเมนูเด็ด7ย่านน้ำของเวียดนาม มันเป็นแหล่งโปรตีนชั้นเลิศเด้อผมขอบอก เจ้าหนอนที่เราเห็นยัวเยียหน้าขนลุกนี้ มันได้ขึ้นชื่อสุดแล้วในเวียดนาม นักท่องเที่ยวต้องไปลิ้มลองทุกคนน่ะ มันถือเป็นอาหารอันโอชาและหาซื้อได้ตามริมทาง ซึ่งสมัยแต่ก่อนนู่นน่ะ จะมีแต่เฉพาะคนรวยเท่านั้นที่จะสามารถซื้อกินเจ้านี้ได้ แต่ปัจจุบันน่ะใครก็ได้มาเหอะ ขอแค่มีใจกล้าก็พอ เป็นวัตถุดิบที่สามารถดัดแปลงพลิกตะแคงได้หลากหลาย จะเมนูไหนๆก็ไป adapt ได้หมด แต่ส่วนใหญ่ที่คนจับมายกซดเนี่ยจะเป็นเค้กทอดครับ ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย ผสมใส่หนอนเข้าไปในลงตัวสุดๆ ซึ่งหนอนที่เราเห็นหน้าขยะแขยงคล้ายปิง มันก็คือเจ้าหนอนแมลงวัน ที่คนลงไปเก็บจากทะเลทุกเช้า ไม่ใช่หนอนแมลงวันตัวเล็กๆเด้อคนละอย่าง แน่นอนนะครับมันอาจดูน่ากลัวในตอนแรก แต่พอจับไปผสมกลมกลืนกับอาหาร ลงกระทะทอดเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ความน่ากลัวของเจ้าหนอนมันก็ drop ลงไป เหลือไว้แต่ความอร่อยครับท่านผู้ชม ใครที่ลองไปดมมันก็บอกว่าหอม รสชาตินี้โหยแทรกซึมเข้าไปในดวงใจเลยอะส่วนใหญ่เขาว่ากันอย่างนี้นะครับ แต่ตัวผมเองก็ไม่เคยกินหรอก เอาเข้าจริงไม่กล้า แต่ไอ้ยาถ้าหากทอดไปแล้วก็ดูไม่ออกอะเนี่ย เหมือนกับว่าไม่มีหนอนอยู่ในอาหารเลย แต่ว่าความจริงเนี่ยโอ้โหเต็มๆ โมจิขนมหวานอันขึ้นชื่อในญี่ปุ่น ซึ่งตัวแป้งนะครับทำมาจากข้าวเหนียว เริ่มจากนำข้าวเหนียวมาแช่1คืน พอนึ่งเสร็จก็มาตำในครกอย่างที่เราเห็นนี่แหละ โดยตัวครกเองจะทำจากไม้หรือว่าหิน เพื่อให้ได้กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ ในส่วนใหญ่จะเป็นเทศกาลในช่วงปลายเดือนธันวาของทุกปี ประมาณวันที่ 25-28 นะครับ ถือเป็นประเพณีสำคัญในญี่ปุ่นเลย แน่นอนแต่ละคนก็มาโชว์ฝีไม้ลายมือ แต่อย่างคลิปนี้ดูไปก็แอบเสียวไส้ ถ้ากะจังหวะไม่ดีแล้วก็บรรลัยแน่ๆ สายตานี่ไวโฉบเฉี่ยวยิ่งกว่ากังฟูฟุบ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 โอ้โหยังเจ๋งอ่ะ ผมคิดว่าพี่แกคงเคยเล็งพลาดบ้างเลย กว่าจะโปรขนาดนี้ได้ก็คงจะร้องโอ้โหมาหลายรอบ แน่นอนนะครับเป็นสีสันประจำร้าน ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ต้องฟ้านมือถือขึ้นมาถ่ายพ่อครัวอะไรเทพเกิน ข้างทางในปากีสถานมีสิ่งแปลกใหม่มากมาย และถ้าหากคุณชอบกินอะไรที่เผ็ดร้อนสู้ซ่าแล้วก็ เมนูนี้คุณห้ามพลาด โดยหน้าตานะครับน่าจะออกคล้ายๆเมี่ยงบ้านเราอ่ะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ห่อเสียบไม้ อันดับแรกก็ขี้ใบออกมาพร้อมกับทายาอะไรก็ไม่รู้สีน้ำตาล เติมสารต่างๆวัตถุดิบเพียบ ไม่รู้ว่าใส่อะไรลงไปบ้างนะครับ หน้าตานี้ไม่เคยเห็นเลยเรียกได้ว่าวัตถุดิบแปลกๆทั้งนั้นน่ะพอหยอดทุกอย่างได้ที่แล้วพ่อครัวก็หยอดคล้ายๆน้ำซอสลงไป น่าจะเป็นชนวนจุดไฟชั้นดี สังเกตที่กระป๋องแต่ละอันนะครับ โอ้โหสภาพยังกับผ่านศึกสงครามมาหลายสนามนะสรรพคุณพ่อค้าบอกว่าเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบรรเทาอาการเจ็บคอ เจ็บหนักมาขนาดไหนเคี้ยวไปคำเดียวหายสนิท มาถึงขั้นตอนที่ทุกคนนะครับจับตาดู นั่นก็คือการจุดไฟพร้อมกับยัดใส่ปาก เวลากินก็ถือเองหรือว่ากลับบ้านไม่ได้ ต้องให้พ่อค้าป้อนเท่านั้นน่ะ แต่ละคนหน้าตาสัมผัสถึงรสชาติได้ดี ไม่รู้ว่างานนี้จะเป็นยาแก้เจ็บคอ หรือว่าไปชะลอประตูหน้าห้องน้ำกันแน่ ผมเชื่อเลยว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นกับการเอาลูกขนุนเนี่ยมาเผาลนไฟ แบบไฟร้อนแรงสะใจเลยเลยในบ้านเราอาจจะไม่เคยเห็นมากสักเท่าไหร่ แต่มันก็ยังพอหากินได้อยู่ โดยปกติใช้ขนุนที่ยังไม่สุกมาก เพื่อเพิ่มรสชาติให้หวานหอมอร่อยยิ่งขึ้น ไฟถ่านดูเหมือนจะยังไม่ค่อยแรงสะใจพ่นแก๊สใส่ไปด้วยสุกไวทันใจจริงๆ พอเปลือกด้านนอกนะครับไหม้ได้ที่แล้ว ก็จับมาหั่นเนื้อนี่เหลืองทองอร่ามเลยครับแต่ผมไม่ไหม้แน่นอนตกลงไปชัวร์ๆกินไปเหอะเหมือนอะไรคั่วๆขมๆนิดหน่อย ผมเองสารภาพเลยว่าไม่เคยซื้อกิน แต่เห็นแบบนี้ก็มีแอบน้ำลายไหลอยู่เนี่ย มันดูเหลืองอร่ามควันตุยๆโชยขึ้นมา นึกภาพออกเลยว่าน่าจะหวานฉ่ำมากๆ แต่แน่นอนบางคนเห็นอาจจะไม่ถูกใจนัก เนื่องจากว่ามันดูดำอะเนาะสกปรกแต่ว่าตัวผมเองเป็นเด็กบ้านนอกมาก่อน ผงดำๆแค่นี้กินสบายๆ นี่ไม่ใช่ข้าวผัดธรรมดาทั่วไป แต่ต้องมีใจรักในศิลปะ ถึงจะยอมเสียเงินสั่งมากิน เชฟก็โปะข้าวผัดลงบนแม่พิมพ์ จากนั้นก็ทาสารอะไรบางอย่างลงไป เพื่อให้ข้าวเนี่ยเซ็ตตัวก่อกันไม่ให้ถล่ม ดูสิครับตอนเสร็จเรียกได้ว่าไม่ธรรมดา ไอ้หยาจะกินยังไงวะเนี่ย เหมือนสั่งมาทำคอนเทนต์นะไม่เห็นเจ้าของจะกินเลย อันนี้ไม่ใช่อาหารริมทางนะครับแต่เป็นริมเหว คนขับแบ็คโฮอยากโชว์ความเทพ แต่กระทะก็ไม่มีจะลงไปก็ไม่ใช่ง่าย เลยตัดสินใจใช้บุ้งกี่รถแบ็คโฮนี่แหละทำเป็นกระทะแทนซะเลยฮันแหน่ skill ฝีมือคนขับเรียกว่าไม่ธรรมดา ควงอาหารไปมาอย่างกับแบบมือเชฟอะเรื่องความสะอาดนะครับไม่สนใจขอแค่ไม่อดตายก็พอ ถ้าขึ้นชื่อว่าม้าน้ำแน่นอนคนไทยมองว่าไม่ใช่อาหาร เป็นสัตว์ที่ดูน่ารักมุ้งมิ้ง แต่ใครจะไปเชื่อว่าพี่จีนนิยมกิน ขายกันตามถนนริมทางเต็มไปหมดเลย ซึ่งถือเป็นสัตว์ที่ได้รับความนิยม ในร้านขายยาจีนมาหลายศตวรรษ คนจีนสมัยใหม่เลยมีความเชื่อละมั้ง ว่าม้าน้ำเนี่ยเป็นยาชั้นดี ในทุกวันนี้จำนวนก็ลดลงเรื่อยๆ มันถือเป็นอาหารจานโปรดสุดๆไปเลยเด้อ มันสามารถพบได้ทั่วไปในเมืองจีน ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูทอดกรอบ แบบขายเสียบไม้ตามริมทาง เขาว่ากันว่ารสชาติคล้ายมันฝรั่งทอดกรอบ บางทีก็ไปหมักไปดองเป็นสูตรยาจีน อ้างว่าสรรพคุณเนี่ยโหยล้นหลามเยอะแยะมากมาย ที่ไหนได้ยังไม่มีการวิจัยอะไรออกมาเลย เป็นแค่ความเชื่อที่เราสืบต่อกันมาเท่านั้นเอง ชายคนนี้ใช้ทักษะระดับสูง ในการตีแป้งให้เป็นแผ่นวงกลมขนาดใหญ่ไซส์นี้ได้อะแค่แป้งโรตีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1ฟุตพ่อค้าหลายคนก็มุดแล้วมุดอีกตีไม่ได้สักที แต่ดูแผ่นนี้ดิโอ้โหกว้างเกือบเมตรนะผมว่า ลุงแกตีแบบชิวๆเลย ซึ่งเป็นแป้งขนาดใหญ่วางลงไปในแผ่นเหล็กร้อน พอสีเกรียมๆได้ที่ก็หยิบมันออกมา ใครรู้บ้างว่ามันคือขนมหรือว่าของกินอะไร ช่วยคอมเมนต์ให้หายสงสัยทีเด้อวิธีขั้นตอนการทำก็แสนจะชิว วางเสื่อปูกับดินแบบเรียบง่าย เศษอะไรจะเข้าไปไม่สนใจ ยังไงก็ผ่านความร้อนปลอดภัยหายห่วง ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับใครที่อยากปอกสับปะรด หน้าบูดหน้าหดบดปอกยังไงก็ไม่สวย นี่เลยครับตัวช่วยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น โดยเฉพาะใครที่ขายสับปะรดแช่เย็นหรือว่าริมทาง ลองประยุกต์ใช้ดูนะครับประหยัดเวลาไปได้แน่ มือซ้ายบิดมือขวาโยก โกนแค่แป๊บเดียวสะอาดเกลี้ยง ต้นฟันซาเป็นพืชกลางคืนตระกูลหญ้าที่ถูกพบได้ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะแคว้นปัญจาบประเทศอินเดีย เรียกได้ว่าโซนนี้หากินง่ายยิ่งกว่าลูกตะขบเสียอีก ผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวนี้ คนอินเดียก็จับมาดัดแปลงพลิกตะแคงรสชาติ แถมยังมีสรรพคุณเป็นยาลดไข้ด้วยตี โดยใครที่มีไข้สูงมาซื้อน้ำนี้กินเข้าไปหายชัวร์ขั้นตอนการทำก็ดูแสนจะเรียบง่ายสบายๆสไตล์อินเดีย เห็นแล้วเพลียเลยครับกลัวไข้หายแต่ท้องเสียตามมาตี ตักผลมาลงใส่ไปในเครื่องปั่น จากนั้นเทน้ำเชื่อมหยอดลงไป พอปั่นได้ที่แล้วก็มากลั่นกรองลงใส่น้ำแข็ง ถ้าให้ผมเดารสชาตินะครับมันจะมีอมเปรี้ยวอมหวานน่ะ ในส่วนด้านความสะอาดผมไม่แน่ใจดูกันเอาเอง ว่าไปแล้วก็ดูน่ากินใช่ย่อยอะเนี่ย รู้สึกกระหายน้ำขึ้นมาทันที เมนูกระทะทองแดงร้อนแรงเหลือเกิน เหมือนกับว่ามาทำอาหารหลังจากอาบน้ำเตรียมเข้านอน แม่บางออนเอ้ยแต่ละคนนี่แป้งเต็มหน้าเต็มตัว ดูเหมือนว่าขนแต่ละหย่อมหญ้าตกลงไปชัวร์ๆไม่ใส่อะไรปิดบังร่างกายเอาไว้เลย เหมือนเมนูดังกล่าวนะครับต้องใช้ผู้ชายแรงดี คนบี้บี้เยอะขนาดนี้ผู้หญิงทำไม่น่าจะไหว แต่สุดท้ายใครกินไปแล้วตกกระจายว่าเนี่ยขนอะไรติดลิ้นติดปากเต็มไปหมดเลย แกไม่สนนะครับเรื่องความสะอาด แค่อาบน้ำเช็ดตัวหมาดๆก็น่าจะพอแล้ว ใครสายขนมปังเบเกอรี่นะครับต้องแอบมีเสียว เห็นขั้นตอนกระบวนการทำแล้วอ้วกแทบแตก ชายคนนี้โชว์ทักษะในการนวดแป้ง ขนาดมีคนมาตะแคงถ่ายรูปยังไม่สนใจอีก อยากถ่ายก็ถ่ายไปใครอยากกินก็เข้ามาซื้อ พอนวดเสร็จก็มาปั้นเตรียมเข้าเตาอบ เรียกได้ว่าแต่ละกระบวนการดูไม่สะอาดแม้แต่น้อยเดียว แถมได้ยินมาแว่วว่าร้านเกเนี่ยขายดีซะด้วยตี ถึงแม้คนส่วนใหญ่จะเห็นขั้นตอนการทำเราดูอาจจะขำไม่ออกแต่เขาเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
एक बनती है और एक मैदा घी का काम है।
अच्छा, मैदा और घी का काम।
เมื่อต้นทุนการผลิตมีไม่เยอะ โรงงานอะไรฝันไปเหอะ แต่ถ้าแรงงานคนนะพอหาได้ ที่เราเห็นคือการล้างแครอทของชาวอินเดีย ใช้เท้าถูๆขยี้มันลงไป ยิ่งคนเยอะมันก็ยิ่งเสร็จไวอ่ะ ถึงแม้คนซื้อไปกินจะล้างใหม่ก็ตามทีเถอะ พอมาเห็นเบื้องหลังก็อยากจะอ้วก เล็บคุงเล็บขบสารพัดโลกอ่ะ ขนมปังโอ่งที่แสนจะเป็นตำนาน มีความยาวนานมาเป็น100 ปี แน่นอนนะครับคล้ายๆว่าไทยเนี่ยเหลือเพียงแค่ที่เดียว เป็นเจ้าเดียวผู้สืบทอด จึงทำให้คนมาเยือนกันเยอะเติบ รสชาติความสัมผัสแน่นอนไม่เหมือนขนมปังทั่วไป แถมขั้นตอนการทำก็ดูยากสะใจเหลือเกิน แน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าใครก็ได้จะทำอ่ะ มุดลงไปในโอ่งที่มีความร้อน ต้องช่ำชองขนาดไหนกันวะเนี่ยพาท่าตกลงไปนะผิวหนังมีพอง ดูแต่ละคนนะครับมุดกันฟุบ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 อย่างรวดเร็ว จากแป้งที่สีขาวพอเริ่มสุกเหลืองอลาม มันดูงามตาชวนลิ้มลองจริง ถือเป็นเสน่ห์สำหรับลูกค้าที่แวะมาซื้อ เพราะไม่ใช่จะหาดูกันง่ายๆ เมืองนอกเมืองไหนก็เหอะน้อยร้านจะมีขาย ผมนี่เห็นแล้วอดใจไม่ไหวท้องร้องจอกๆ แถวข้างทางของเมืองจีนนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งคอนเทนต์ หากร้านไหนไม่เด่นเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ยาก เจ้าของร้านจึงทำการปรับเปลี่ยน สวมชุดให้ดูสะดุดตา พร้อมกับควงแป้งไปมาเป็นบูมเมอแรง แน่นอนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ใช่ใครก็สามารถทำได้อะผลปรากฏว่าลูกค้า enjoy ไม่มีใครหน้าหงอยเลยครับ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนลูกค้าส่วนใหญ่ก็ยืนรอทำให้ยอดขายพุ่งกระฉูดหลายเท่า คนดูนี่ไม่มีเหงาเลยอะแต่อย่างว่าแหละครับต้องเหนื่อยหนักขึ้นกว่าเดิม เด็กๆเนี่ยอ้อนพ่ออ้อนแม่ต่อแถวซื้อกันใหญ่ นับวันโลกก็เปลี่ยนทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนแปลงตาม หากยังอยู่กับที่ในชาตินี้ก็ไม่รอด การทำเส้นบะหมี่จีนแบบต้นฉบับเรียกได้ว่ายาวลากพื้นกับเชือกเนี่ยแน่นอนนะครับมันไม่ใช่เส้นบะหมี่ธรรมดาแต่เป็นเส้นที่ถูกทำด้วยมืออันเลื่องชื่อก่อนนำมาขึงตึงเป็นเส้นก็ต้องนวดแป้งมาให้ได้ที่ก่อนไม่เช่นนั้นนะครับเส้นขาดหลุดลุ่ยหมดเรียกได้ว่าส่วนผสมต่างๆต้องเป๊ะจับเขย่ากระแทกแต่ละทีผมนี่เสียวขาดหากอยากได้เส้นบางๆก็ดึงเยอะหน่อยดูท่าน่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยในส่วนด้านความสะอาดคงไม่เท่าไหร่เนื่องจากว่ามันอยู่ข้างนอกก็เจอมลภาวะแน่ๆแต่เพื่อแลกกับความอร่อยชาวจีนนะครับก็ยอม ไม่ใช่แค่เมืองไทยเรานะครับที่กินหนูนาไอ้หยาเพื่อนบ้านเราเองเนี่ยก็นิยมเหมือนกันผมนี่พากไปทำให้นึกถึงในวัยเด็กออกไปดักหนูยิงหนูกับพ่อเนี่ยโหยสนุกเหลือเกินจริงๆแล้วประโยชน์ของหนูนะครับเยอะแยะมากมายแต่คนส่วนใหญ่มองว่าอันตรายไม่น่ากินน่ะอันนี้หนูนานะครับสะอาดปลอดภัยหายห่วงไม่ใช่หนูในเมืองตามท่อระบายน้ำแน่นอนจากรายงานวิจัยเขาว่ามีโปรตีนน่ะมากกว่าเนื้อสัตว์อื่นๆอย่างเช่นไก่หรือวัวเสียอีกแถมรสชาติเนี่ยโหยสุดๆแน่นอนไม่เหมือนกับเนื้อหมูเนื้อไก่ธรรมดาชัวร์ๆเขาว่ากันว่ามันคล้ายเนื้อกระต่ายหรือว่าหมูป่า มันสามารถนำมาทอดกรอบหรือว่าปรุงรสให้เผ็ดจัดจ้าน ถูกใจอาหารไทยสไตล์ป่าแน่นอน แต่แม่บางออนนะครับเครื่องในส่วนใหญ่เขาไม่กินกันเด้อ เนื่องจากว่ามันเสี่ยงติดเชื้อโรครวมไปถึงพยาธิได้มากกว่าเนื้อสัตว์อื่น แต่สมัยก่อนผมก็เห็นพ่อผมกินอยู่นะ ทุกวันนี้ก็ยังรอดมาได้ปลอดภัยสบายดี แต่ต่อจากนี้ไปคงไม่ให้กินแล้วแหละ ในเมืองไทยเราเองก็หาซื้อได้หลายที่ ไม่ว่าจะเป็นหนูนาหรือว่าหนูจากฟาร์ม ตามถนนริมทางก็มีเด้อ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นตามช่วงฤดูกาลน่ะ เช่นหน้าเกี่ยวข้าวเห็นเยอะหน่อย ใครยังไม่เคยกินลองเปิดใจนะครับ อร่อยชัวร์ปาบ ในส่วนใครยังไม่ชมคลิปเก่านะครับ สามารถกดตรงนี้ได้เลยจิ้ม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 